ครับผม
อ่าสวัสดีครับ อย่างเมื่อเช้าที่เล่าไปนะ วันที่ สิบสองพฤศจิกาก็จะมีโครงการวิ่งเพื่อหาเงินมาช่วยบ้านพักพิง วันนี้ก็เลยเมื่อกี้ก็เลยวิ่งจากสวนลุมมาที่นี่อยู่ตึกสก ชั้น สิบสอง นะ ก็เรียกนี้เป็นอ่ะที่เชิญอธิบายเลยครับ
ค่ะ ก็จะเป็นบ้านพักพิงโรนัลด์ แมคโดนัลด์เฮาส์เพื่อครอบครัวผู้ป่วยเด็กนะคะโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยค่ะ ก็ของสำหรับที่นี่จะ สร้างมาแล้วหกปีนะคะก็คือสร้างให้กับครอบครัวผู้ป่วยเด็กที่เดินทางมาจากพื้นที่ ที่ refer มาที่โรงพยาบาลนะคะแล้วก็ไม่มีที่พักในพื้นที่ใกล้ๆหรือว่าพื้นที่ในกรุงเทพนะคะก็คุณพ่อคุณแม่ก็สามารถพักได้แล้วก็น้อง ที่ที่ที่ป่วยป่วยก็พักได้ด้วยนะคะ
อ่าส่วนใหญ่ก็มาทำมะเร็งฉายแสงเนี่ย
ค่ะเป็น มะเร็งปลูกถ่ายตับปลูกถ่ายไตแล้วก็ผ่าตัดหัวใจ
อ่า ก็เป็นเหมือนแหล่งพักพิงอาจจะเล็กๆนะแต่ก็ช่วยให้ครอบครัวที่ลำบากเนี่ยได้
อืม
เด็กที่ลำบากอยู่แล้วเนี่ยได้มีการดูแลที่ดีขึ้นอยู่ใกล้คุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมแล้วก็สามารถไปให้บริการต่างๆได้ก็เป็นศูนย์ที่ดีนะ ถามว่านี่ก็เป็นหลักอันหนึ่งที่เหมือนกับช่วยช่วยกันแล้วก็ในงานวิ่งก็จะมี สิบสองพฤศจิกาส่วนหนึ่งก็จะมาช่วย
ใช่ค่ะส่วนหนึ่งมาช่วยบ้านพักพิงค่ะ
ศูนย์นี้ เออเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในได้ไหม
ค่ะเชิญเลยค่ะอาจารย์
ก็น่ารักดีนะก็เหมือนกับเป็นครึ่งหนึ่งของชั้นที่สองนะก็เรียกเป็นศูนย์ลองดูชื่อภาษาไทยนะ
ใช่ค่ะ
เป็นบ้านพักพิงเพื่อครอบครัวผู้ป่วยเด็ก
อืมครับ
ก็มีจัดบรรยากาศให้เด็กไม่เครียดนะคือดูสบายๆเหมือนอยู่บ้านนะ
ใช่
ครับเดี๋ยวเราเข้าไปเยี่ยมชมบ้านพักพิงโรนัลด์แมคโดนัลด์เฮาส์กันครับ
อันนี้ก็จะเป็นส่วน reception นะคะก็คือครอบครัวก็มา
ก็ มี
เช็คอินนะคะก็คือ
เขาเขาเหมือนกับเป็นเคาน์เตอร์โรงแรมนั่นแหละคล้ายๆอย่างนั้นนะ
ใช่ค่ะก็คือทางโรงพยาบาลจะเป็นผู้ผู้คัด
อ่า
ผู้ที่สามารถที่เข้าพักแล้วก็ส่งมาที่บ้านพักพิงแล้วก็เช็คอิน
อ่า โอเคน่ารักดีนะก็ดูอบอุ่นดูไม่เหมือนโรง
ที่นี่นะคะ
อืม
พยาบาลเลยอะ
ครับ
คือเด็กเขาเองเนี่ยก็ลำบากอยู่แล้ว
บ้าน
ครับ
ก็ต้องมานั่งฉายแสงที่อยู่หลายวันเลยว่าเด็ก
ค่ะ
มาฉายแสงเป็นมะเร็งอะไรเงี้ยก็ต้อง
บางคนอยู่เป็นเดือนค่ะ
อืม
แล้วบรรยากาศก็ไม่ได้เครียดมากนะ
อ่า
ใช่ค่ะ
ครับ
ความรู้สึกเหมือนบ้าน
แล้วมีห้องอยู่สามห้อง
ครับ
แล้วคนที่จะมาต้อง apply ยังไง
ก็ทางโรงพยาบาลที่วอร์ดนะคะก็จะ
อ๋อโรงพยาบาลก็จะคัดมาให้
คัดมาให้ค่ะ
บรรยากาศก็น่ารักดีนะ
แล้วก็จะมีสามห้องที่เป็นห้องพักเดี่ยวนะคะที่คุณพ่อคุณแม่กับน้องพักในห้องได้
ครับ
อ่าคุณพ่อแม่มากับน้องได้นะ
แล้วก็จะมี ค่ะแล้วก็จะมีห้องพักรวมด้วยนะคะ
อ๋อก็น่ารักดีนะ
สามห้องนี้ก็จะเป็นห้องพักเดี่ยวนะครับ
เป็นวีลแชร์
ค่ะสามารถ
เอาเป็นห้องน้ำด้วยนะข้างในตัว
ค่ะมีห้องน้ำในตัวค่ะ
หรือต้องยกพื้นนะทำ
ค่ะ
อืม
ระบบงานระบบใหม่
ยกพื้น ใช่ค่ะทำระบบค่ะ
ครับ
ได้ไหมน้องเปียโน นี่มีน้องคนหนึ่งที่ผมเคยเจอ
ขอเข้าอีกรอบ
ครับ
ได้ไหม
ได้ค่ะ
ขออนุญาตไลฟ์สดนะคุณแม่ไม่เป็นไรนะจะได้ให้คนอันนี้ก็เป็นน้องเปียโน
อ่าครับเดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมน้องเปียโนกันครับ
น้องเปียโน ลุงขอไลฟ์สดได้ไหมลูกไม่ว่าอะไรนะอ่า
โอเค
ที่น้องเปียโนก็เป็นตัวอย่างของเด็กที่มาอยู่ที่นี่นะก็เราเจอเราเจอที่ไหนแล้วเปียโน
ครับ
แรกที่สวนลุมตรงนั้น
ตรงในสวนลุมใช่ไหมนานแค่ไหนแล้วลูก
ปีที่แล้วค่ะ
อ๋อแล้วก็ไปเจอที่ไหนอย่างเงี้ย
อ่านี่ที่
ที่ทำอาหารใช่ไหม
เอ บี ซี ดีค่ะ
อ๋อเขาเป็นเขาไปเรียนเป็นบาริสต้า
อืมครับ
ที่ศูนย์กรมส่งเสริมสุขภาพคนพิการใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมลูกอืม ลูกเป็นโนอายุเท่าไหร่แล้ว
เอ่อสิบเจ็ด
เจ็ดใช่ไหมไหนดูรูปที่เจอลุงนี่มีไหม
มีค่ะ
มีเยอะเลยเหรอ อ๋อนี่ดู
อืมครับ
อันนี้งานกาชาดเห็นไหม
อ่า
แหม
เคยเจอคุณลุงมาแล้ว
ใช่
ค่ะ ครั้งนี้
แล้ววันนี้มาทำอะไรเอานี้
มานอนฉายแสง
ฉายแสงฉายกี่หนแล้วลูก
ค่ะ อันครั้งนี้หมายถึงว่าฉายไปสิบรอบแล้วค่ะ
สิบรอบรอบหนึ่งฉายกี่หน
แต่ รอบนึงบางครั้งก็สามสิบบางครั้งก็ยี่สิบ
โอ้
แต่ว่าครั้งนี้สิบคนค่ะ
สิบหนสิบหนมันห่างกันในทุกวันอย่างนี้เหรอจ๊ะ
ค่ะมันครั้งหนึ่งเนี่ยมันก็ไปทุกวันทุกวันหยุดแค่เสาร์อาทิตย์ค่ะ
อ่า อ่า โอเคนี่ทำไปกี่หนแล้วรอบนี้
เอ่อห้า
ห้าหนแต่คุณแม่มาอยู่ด้วยเลยดีไหม
ดีค่ะ
ค่ะ
สบายใจเลยเนาะ
นั่งมาเลยค่ะ
ค่ะ
นี่คุณแม่เป็นไงบ้างจ๊ะคุณแม่มาอยู่ที่ศูนย์นี่บ่อยไหม
อ่าคุณแม่น้องเปียโนนะครับ
ก็ฉายแสงก็จะมาเกือบทุกครั้งอะค่ะ
ดีเลยไหมเนี่ยอยู่ที่นี่สะดวก
ดีเลยค่ะก็อยู่เป็นครอบครัวเนี่ย
เออนะน้องก็เหมือนอยู่บ้านเลยเออ
บางทีคุณพ่อก็มาด้วย น้องก็ไม่ต้องเดินทางไม่งั้นเหนื่อยบางทีเดินทางรถไฟฟ้านะคะก็
ใช่ อ่า
เอ่อเหมือนกับชักในรถไฟฟ้า
อ้าวเหรอ
ใช่
อ่าอ่า
เนี่ย
ไม่เป็นไรนะเออวน
ขอให้คุณลุงเซ็นอีกได้ไหมคะ
อ่ะเติมอีกรอบได้
อ่าครับ
เอาตรงนี้
ตรงนี้นะ
มันจะได้ไหม
อ่า อ่า โอเค
น้องเปียโนมีเพจนะคะนี่ยิ้มสู้มีเพจ Story of
มีเพจเหรอจ๊ะ ยิ้มสู้
ออฟเปียโน
Piano ค่ะ
อ่าดีจ้ะเป็นกำลังใจให้นะพี่โน สู้ๆเลยนะพวกเรา
ขอบคุณค่ะ
ก็นี่ครับเป็นกำลังใจให้น้องเขาสดสดชื่นตลอดยิ้มตลอด
อืมครับ
เรียกไปทำกาแฟเป็นด้วยเหรอเป็นบาริสต้าด้วย
ใช่
ทำเป็นไหม
เป็นค่ะ
อ่าแต่ตอนนี้เจ็บขา
ใช่
ก็ยังเดินไม่ได้ต้องนั่งรถเข็นก่อนนะอ่า
ใช่ค่ะ
ดีเลยครับคุณแม่สบายนะ
ค่ะสู้
อยู่ทั้งวันอยู่กี่รอบคราวนี้อยู่กี่วันคราวนี้ รอบนี้อยู่กี่วัน
น่าจะ สองอาทิตย์กับสามอาทิตย์อะค่ะ
อยู่ที่ตลอดเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อ โอเคครับดีอยากให้มีอย่างนี้เยอะนะ
อืมครับ
เพจ
ขยายให้หน่อยอ๋อนี่เพจอ่า
ของหนูค่ะ
อ่าเพจของน้องนะครับ
Story of Piano
ติดตามน้องได้
ติดตามได้ค่ะเดี๋ยววันที่วันที่สิบ
อ่า
น้องเป็นอะไรนะอธิบายได้ไหมเผื่อผู้ชมจะได้เข้าใจ
เป็นมะเร็งสมอง
อ๋อโอเค
ลามไขสันหลังเป็นมาทั้งหมด
อ่า
เอ่อตั้งแต่อายุสิบเอ็ด
อ่า
ก็ตอนนี้สิบเจ็ดก็หกปีกว่า
โอเคสู้น่าดูเลย
ค่ะก็คือ ฉายแสงสิบรอบสิบครั้งผ่าตัดหกครั้ง
อ่า
แล้วก็คีโมแล้วตอนนี้ก็ทานคีโมเม็ดนะคะ
โอเค
ก็ค่ะ
แต่มีความเป็นเด็กที่โอ้มีจิตใจ
ใช่ใช่ก็คือพลังบวกชนะทุกสิ่งอะค่ะก็คือแบบเขาจะยิ้มสู้พลังบวก
อืม
โอเค
แล้วก็ก็ส่งกำลังใจให้กับแฟนเพจเขาด้วยอะค่ะ
โอเค เราเป็นเราไม่ได้ให้กำลังใจกันนะน้องเปียโนให้กำลังใจเรา
อืม อ่าครับ
นะจ๊ะขอบคุณนะสู้มาชนหมัดหน่อยตึ้ง
อ่าครับ
ดูดพลังเปียโนนะ
<laughs>
ไม่รู้ใครให้พลังใครเหมือนกัน สู้ๆแล้วจ้ะ
ความความจริงแล้วเปียโนเขาเพิ่งอ่อนแรงแล้วเดินไม่ได้เมื่อวานจริงๆอยากจะไปรับคุณลุงข้างหน้า
เออ น่ารักมากเลย อ้าวเหรอ อ้าวไม่ต้องเลย
<laughs> แล้วเขาก็เขาดีใจมากเขาก็เลยแบบ ตื่นแต่เช้าเลยแล้วก็แบบว่าดีใจจะมา
อ๋อเดี๋ยวต้องพักผ่อนนะเออเดี๋ยวดับต่อนะลูก
ใช่ค่ะ
โอเคไม่กลัวละสวัสดีแม่
หายปวดเลยค่ะหายปวด
ครับสู้ๆนะครับ
หายเลย
หายเลยนะคะ
เจอพี่พี่หายเลยค่ะ
นี่จ้า
ค่ะ
ขอบคุณนะบ๊ายบายอ่าพวกเราก็ต้องยิ้มสู้เหมือนน้องเปียโนนะพวกเรา
อ่าก็เป็นกำลังใจให้น้องเปียโนนะครับ อ่าครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับแม่
บ๊ายบายครับโอเคครับ
นี่ครับพวกเราก็มาวันที่สิบสองมาวิ่งกัน
ครับ
จะได้ช่วยกัน จริงๆแล้วตอนนี้ก็มีอยู่แค่สามห้องถ้าเราขยายได้อยู่ที่อื่นนี้นะเพราะอย่างมุดอยู่นนทบุรีเงี้ยถ้าไปเช้าเย็นกลับก็แย่
ครับ อ่าใช่ครับ
ถ้าจะไปหาโรงแรมนอนก็แพงอีกลำบากอีกแล้วบรรยากาศมันก็ไม่เหมือนบ้าน
ครับ
อันนี้อยู่ใกล้หมอใกล้อะไรก็สะดวก
อ่าใช่ครับ
ดีครับพวกเรานะนี่ก็บ้านก็ดีที่ซักผ้ามีอะไรเนาะ
อืมครับเดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมกันครับ
โอ้วิวสวยเลยดู
อ่าครับมีวิวด้วยครับวิวกรุงเทพของเรานั่นเอง
โอ้
ย่านสีลมนะครับ
ครับ มีห้องตากผ้า
อ่า
ตอนนี้อยู่กี่ครอบครัวตอนนี้
เอ่อตอนนี้เหรอคะตอนนี้ก็อยู่ก็ยี่สิบห้า
มีโซนซักผ้าด้วย
เอออยู่ที่ไหนบ้างอะ
ครอบครัว
ห้าคนค่ะจะมีห้องห้องห้อง
อ๋ออยู่
จะมีห้องรวมด้วยค่ะ
อ๋อมีห้องรวมด้วย
ใช่ อันนี้ก็คุณพ่อคุณแม่คอยต้อนรับ
อ๋อ
อ่า
มาต้อนรับค่ะมาต้อนรับ
สวัสดีครับ มาจากไหนเนี่ย จากตากเลยเหรอโอ้ลูกเป็นไรอ่ะ
โรคหัวใจ
อ๋อแล้วผ่าไหม
ผ่าแล้วครับ
ผ่ายัง
ผ่าแล้วครับ
โอเคเป็นกำลังใจให้นะ
ครับผม
ดีครับแล้วจะกลับเมื่อไหร่เนี่ย
ยังไม่รู้ครับ
โอเคสู้ๆนะ
ครับผมครับ
มาจากตาก
โอ้ครับมาจากทั่วประเทศเลย
สวัสดีครับมาจากไหนเนี่ย
มาจากชัยภูมิค่ะ
ลูกเป็นไร
ลูกชายหัวใจจ้ะ
เออแล้วผ่ายัง
เปลี่ยนแล้วจ้ะ
เอาเปลี่ยนเลยเหรอเปลี่ยนหัวใจเลยเรียบร้อยแล้ว
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
แล้วจะกลับเมื่อไหร่เนี่ย
เดี๋ยวนี้น้องมาตามนัดมาสวนหัวใจแต่มีเบาหวานขึ้นเจ็ดร้อยหมอกำลังควบคุมน้ำตาลอยู่จ้ะ
อ๋อ เบาหวานขึ้นเหรอ
จ้ะ
อ๋อ
จ้ะ
ดีไหมมีที่นี่ศูนย์นี่ก็ดีเหมือนนะ
ดีจ้ะดีมากๆเลยซอยเหลือคนจนจังข่อย
อ๋อ อ๋อดีครับ
หลายหลายเลยล่ะค่ะขอบคุณบ้านแม่หลายๆเลยจ้ะ
อ๋อ นั่งนั่งรถไฟฟ้ามาเหรอไอ้นั่งรถรถบัสมา
จ้ะนั่งรถกรุงเทพเมืองเลยมาลงหมอชิดจ้ะ
อ๋อ อ๋อ
อืม
แล้วจะกลับเมื่อไหร่
น้ำตาลลดให้ปกติค่อยกลับจ้ะ
ต้องกลับแล้วนอนที่นี่เลยนะ
จ้ะนอนนี่
โอเคขอบคุณมากครับเป็นกำลังใจให้นะ
จ้ะ
นี่มาจากไหนนะ
จากกาฬสินธุ์ค่ะ
แล้วเป็นไรลูกเป็นไร
ปลูกถ่ายตับหลาน
อ๋อ ปลูกยัง
แล้วค่ะ
เรียบร้อยไหมกี่ขวบลูกกี่ขวบ
ประมาณขวบหกเดือน
โอ้หกเดือนเหรอปลูกไผ่ปลูกไผ่ตับแล้ว
ใช่
แล้วอยู่ไหนเนี่ย
อยู่
ลูกอยู่ไหน
อยู่ตึกภูมิสิริ
อ๋อแต่แม่อยู่นี่ แล้วจะออกได้เมื่อไหร่รู้ยังอ๋อยายเหรอแล้วแม่เข้ามาไหมเนี่ย
ยายยาย แม่ก็เฝ้าอยู่
อ๋อโอเคเป็นกำลังใจให้นะครับ
จ้า
อ๋อ นี่มาจากไหนจ๊ะ
มาจากฉะเชิงเทราค่ะ
ฉะเชิงเทราแปดริ้วเหรอบ้านเดียวกันบ้านผมก็แปดริ้วอำเภออะไรจ๊ะ
อำเภอพนมสารคาม
อ๋อแล้วเป็นไรลูกเป็นไร
มีเนื้องอกที่ท้ายทอย
แล้วก็ถ่ายเป็นหลานถ่ายยัง
เป็นหลาน ค่ะ
เรียบร้อยอยู่ไหนนอนอยู่ไหนจ๊ะ
นอนอยู่ชั้นที่สิบห้าเลยค่ะ
นอนที่วอร์ดนะอ๋อ เป็นกำลังใจให้นะ อายุเท่าไหร่แล้วหลาน
อายุหกขวบ
หกขวบโอ้หกขวบก็ต้องผ่ากันแล้วเนาะ
อืมครับ
สวัสดีจ้ามาจากไหนเนี่ย นครสวรรค์หลานเป็นไรหรือลูก
ลูกเหรอ
ลูกเป็นไรจ๊ะ
เป็นโรคหัวใจค่ะ
อายุเท่าไหร่ลูก
สิบสี่
ผ่ายัง
ค่ะทอนซิลวันนี้
โอเคสู้ๆนะครับเป็นกำลังใจสะดวกไหมที่นี่
ค่ะ สะดวกค่ะ
อ๋อนี่จะมาจากนครสวรรค์เนาะ
อืมครับทั่วประเทศเลยครับ
มาจากไหนเนี่ย
มาจากอยุธยาถ้าบ่มีบ้านแม่นี่ข่อยตายหลานเป็นไตค่ะ
อยุธยานะเป็นไรจ๊ะ ต้องเปลี่ยนไหม
คือว่าเพิ่งจะเป็นค่ะ
อ๋อไตวายอย่างนี้เหรอ
ค่ะค่ะไตเรื้อรัง
อ๋อต้องฟอก ฟอกไต
ค่ะฟอกไตแล้วก็
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
หลานเหรอคะสิบสามค่ะ
เออ โอ้ทำไมเด็กก็เป็นโรคไตได้
สิบสามเยอะเลยค่ะ
เออโอเคแล้วอยู่ไหนอ่ะ
ตอนนี้อยู่ตึกภูมิสิริชั้นสิบแปดค่ะ
อยู่กี่วันเนี่ย
ตอนนี้มาอยู่ได้ประมาณเกือบสามเดือนแล้วค่ะ
อ๋อก็ดีก็ได้ไปเยี่ยมง่ายๆเนาะ
ค่ะ
โอเคเป็นกำลังใจให้นะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้นี่นะครับ เห็นใจทุกคนเลยนะเออ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
รออยากรอพบอาจารย์จัง
โอ้ เป็นกำลังใจให้นะ
ถ้าบ่มีบ้านแม่นี่พวกคนจนมาต่างจังหวัดตายแน่ๆจ้ะมีบ้านแม่ค่ำนี่ละดีที่สุดเลยบ้านแม่
ดีนะเออใช่ไหม ที่นู่นทำไม่ไหวเหรอที่อยู่ไหนชัยภูมิไหนนะบ้านอยู่ไหนนะ
บ้านหนูอยู่อำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิจะเป็นเขตรอยต่อกับชุมแพขอนแก่นจ้ะ
ชัยภูมิ เออแต่โรงพยาบาลไม่โรงพยาบาลทำไม่ได้ยังต้องส่งมาที่นี่นะ
จ้ะโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นหมอ อาจารย์หมอสุภตาส่งมาจ้ะ
ส่งมา เออโอเคครับ
เพิ่นว่าน้องนั้นไปหามากเลยได้มาเยี่ยม
ดีครับเป็นกำลังใจให้นะถ้ามีโอกาสก็ไปเดินเล่นในกรุงเทพบ้าง
โอ้
นะแถวนี้ก็มีที่ให้เดินไปสวนลุมก็ได้พักผ่อนนะเคยเจอกันสวนลุม
จ้ะ
ขอบคุณนะครับพี่โอ้
ครัวให้กับ
เป็นกำลังใจให้นะ
ครับเดี๋ยวเราไปชมห้องครัวกันนะครับ
อ๋อมีครัว
ค่ะก็จะมีผู้ผู้มีอุปการะคุณผู้บริจาค
บริจาคอาหารมันก็มีนะ
ใช่ค่ะ
อืมครับ
ทั้งอาหารแล้วก็น้ำ
อ่า
ต่างๆแล้วก็มีอาหารแช่แข็ง
ในตู้เย็นมีอะไร
อืม
ดีนะก็ช่วยบรรเทาความทุกข์
ค่ะ
คือทุกข์พ่อแม่ก็ทุกข์หนักอยู่แล้ว เราก็ช่วยบรรเทาให้ได้นิดหน่อย
ค่ะ
ไปก่อนนะครับสวัสดีทุกคนนะครับขอบคุณนะ
ให้สุขภาพผู้ว่าแข็งแรงนะจ๊ะ
เช่นกันนะครับทานข้าวแล้วนะเนี่ยสวัสดีครับ
ค่ะก็มีห้องนั่งเล่นให้
อ๋อห้องนั่งเล่นดูทีวี
ให้พักผ่อนค่ะก็มีหนังสือให้อ่าน
เอ่อห้องพักอยู่ฝั่ง
ค่ะก็มีห้องพักผ่อนด้านใน
อ๋อไหนดูห้องแม็กกี้ที่ห้องอะไร
อืมครับ
อ๋อห้อง
แม็กคี
อืม
แม็กคีค่ะอันนี้จะเป็นผู้บริจาค ผู้บริจาคก่อสร้างค่ะ
เอ่อ เอ่อ ผู้บริจาคมาเนี่ยเหรอ
ผู้บริจาคบริจาคให้
อ๋อ
จากบริษัทแม็กคีค่ะ
อ๋อแม็กคี
อืมครับ
ค่ะ ก็จะเป็นห้องพักผ่อน
อืมห้องพักนั่นเองนะครับบริเวณนี้ก็เป็นคล้ายๆที่นั่งพักนะครับ
เชิญรวบรวมห้องรวม
อ๋อห้องรวม
จะมีห้องรวมชายสิบห้าเตียงค่ะ มีทั้ง
อ๋อคุณพ่อคุณแม่นะ
ใช่คุณพ่ออย่างเดียวค่ะ
คุณพ่อ ห้องพักคุณพ่อกับห้องเดียว
อันนี้ถ่ายได้ไหมครับถ่ายห้อง
แต่ไม่มีคน
อ๋อโอเคครับอ่าเป็น
ถ่ายได้
อ่า
ห้องรวมนะครับห้องนอนรวมโอเค
โอเค ดูห้องรวมหญิง
เดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับ
โอเคไม่เป็นไร
มีห้องรวมชายห้องรวมหญิงครับอืมครับ
โอเคมีห้องรวมหญิงห้องรวมชายทั้งหมดได้สี่สิบเอ็ดคน
โอเค
ใช่ค่ะ
โอเค อ่ะดีครับพวกเราก็เป็นสิ่งดีๆนะที่ คือเด็กป่วยไม่ดีอยู่แล้วแต่อย่างน้อยที่เราทำก็คือให้ครอบครัวเขา มีความสุขขึ้นมากนะเออช่วยกัน
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
อ่า
อ๋อ ครับ
ครับก็เดี๋ยวอาจารย์ลงนามเซ็นเป็นกำลังใจนิดนึงนะครับที่ บ้านพักพิงโรนัลด์แมคโดนัลด์เฮาส์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะครับเราอยู่กันที่ชั้น สิบสอง ตึกสกครับ ก็เป็นอีกหนึ่งห้องพักบ้านพักดีๆนะครับ
ขอบคุณนะครับ มาโอเค ก็พวกเราคงเข้าใจดีขึ้นนะว่าโครงการทำอะไรก็
อืม
วันที่สิบสองพฤศจิกาถ้ามีเวลาก็มาวิ่งหรือไม่ได้ไม่วิ่งก็บริจาคช่วยกัน
อ่าใช่ครับ
และอาจจะไม่ใช่มันอาจจะมีหลายโครงการช่วยกันคิดเพื่อดูแล
ครับ
น้องๆนะหลายคนนะเป็นทั้งโรคตับโรคไตโรคหัวใจมะเร็งเด็กๆอยู่กับพ่อแม่ก็ช่วยทำให้อุ่นใจมากขึ้นก็ขอบคุณ สองมูลนิธินะทำโครงการดีๆนะครับ
คุณอาจารย์ด้วยค่ะ
ขอบคุณนะครับโอเคครับพวกเราเดี๋ยวขอลาไปก่อนนะเดี๋ยวเราจะกลับไปสวนลุมต่อ
ครับผมโอเค
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ